ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานชีวิตที่ดียอดเยี่ยมสำหรับคนที่มีความเชื่อ ให้เรามีความเชื่อในพระวจนะ เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ ก็คือความเชื่อที่มีพลังและมีฤทธิ์เดชนะคะ ก็มันจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบ ก็คือการที่เราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และสิ่งที่พระเจ้าตรัสสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา เราก็จะใส่ใจสนใจ เพราะฉะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าก็บอกเราว่าในยอห์นบทที่3ข้อ15เพื่อทุกคนที่วางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ มันเกี่ยวข้องกับชีวิต ความเชื่อเป็นชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตนิรันดร์นะคะ แล้วก็ในยูดาห์บทที่1ข้อ21จงรักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้าขณะคอยให้พระเมตตาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานำท่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์มันเกี่ยวข้องกับตัวตนของเรา ภาพพจน์ของเราหรือเอกลักษณ์หรือว่าความเชื่อมันจะ มีพระลักษณะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรามันจะมีชีวิตที่มีพระเมตตาของพระเจ้ามีความรักของพระเจ้านะถ้าเราไม่รักพระเจ้า ก็หมายถึงว่าเราไม่มีความเชื่อความเชื่อของเราก็อ่อนแอ ถ้าเราไม่รักษาความเชื่อก็บ่งบอกว่าเราไม่ได้ใส่ใจสนใจเรื่องความเชื่อของเรา เราไม่สามารถที่จะติดตามพระเจ้าได้เลย อย่าว่าแต่เรื่องรับใช้เลยการรักษาความเชื่อมันเกี่ยวข้องกับความรักที่เรารักพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เราเชื่อเรื่องที่พระเจ้าตรัสเราเชื่อพระคำ เราจึงรักษาตัวเราจึงอยู่ในความรักของพระเจ้าเราจึงคอยพระเมตตาของพระเจ้าเราจึงนำชีวิตของเราอยู่ในเส้นทางที่มาจากพระเจ้าทำไมเรามาคริสตจักรก็เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าให้เรามาอย่าขาดการประชุมเพราะเราต้องมารับในสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะก็คือสิ่งที่พระเจ้าแต่งตั้งแล้วก็เจิมไว้คริสตจักรเป็นบ้านของพระเจ้าเป็นครอบครัวของพระเจ้าการมาคริสตจักรเรามารับการเสริมสร้าง ในหนังสือเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11นะคะพระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งให้ของประทานนี้ไว้เพื่อที่เราจะมารับการเสริมสร้าง และที่คริสตจักรต้องมีการเทศนาพระคำ คนถึงจะมีความเชื่อเพิ่มคนถึงจะมีพระสิริของพระเจ้าเพิ่มขึ้น มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมันเกี่ยวข้องกับการที่เราฟูมฟักความเชื่อของเรา การที่เราใส่ใจสนใจความเชื่อการที่เรารักพระเจ้าเราจึงเชื่อฟังและทำตามคนที่มาคริสตจักรกำลังประกาศตัวตนว่าเราเป็นคนแห่งความเชื่อเรากำลังเป็นคนที่ถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้า เราอยู่ฝ่ายพระเจ้า การมาโบสถ์ประกาศบอกว่าเราเป็นฝ่ายพระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อแล้วก็บอกว่าไม่สนใจในการมาโบสถ์เราจะไม่ได้รับพระพรนะคะเราต้องใส่ใจสนใจฉันยังประทับใจหลายคนเลยที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเวลาเขาต้องการการเยียวยารักษาเขามีปัญหาเขายังฉลาดที่อยากจะมาโบสถ์นะคะเพราะเขารู้ว่าโบสถ์ของพระเจ้าหรือว่าคริสตจักรของพระเจ้าเป็นเรื่องฤทธิเดชเป็นเรื่องที่มีคำตอบมีพระพรอยู่ที่พระวิหารของพระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรของพระเจ้า เขารู้ว่าที่นี่จะให้อะไรดีๆกับเขา เพราะฉะนั้นขอให้เราเปิดใจในการที่จะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้านะพระเจ้าก็บอกให้ปลุกใจกันและกันฮีบรูบทที่10ข้อ24 25ที่บอกกับเราชัดเจนว่าหนุนใจปลุกใจกันและกันอย่าขาดการนมัสการ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้ามันไม่ใช่ทางเลือกแต่เราจะต้องเลือกเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบความเชื่อของเรารับผิดชอบชีวิตของเราฉันประทับใจเมื่อฉันนะคะเติบโตมาในคริสตจักร ผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลที่ดูแลชีวิตของฉันเขาก็จะบอกว่าต้องมาคริสตจักรถ้าต้องการเติบโต ต้องเข้าคริสตจักรเพื่อจะรับการเสริมสร้างเมื่อเรามาเราก็ได้รับการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณพระเจ้าต้องการให้อาหารฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเตรียมอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อที่จะให้ความเชื่อของเราทำงานความเชื่อที่สดใหม่เป็นความเชื่อที่เป็นปัจจุบันเป็นความเชื่อที่มีสุขภาพดีพระเจ้าเตรียมผ่านของประทานของผู้นำของท่านสบของท่าน เมื่อเราให้เกียรติของประทานนี้เราจะรับพระพรนะคะคนที่มาคริสตจักรต้องเข้ามาด้วยใจถ่อมด้วยใจยำเกรงด้วยใจเชื่อเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสมารับการเจิม เพราะเราเชื่อว่าที่คริสตจักรถ้าเรามาด้วยความเชื่อนะคะมันจะทำให้มิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนมันจะทำให้คนที่มาได้รับพระพรจนพระเจ้าพูดว่าใครก็แล้วแต่ที่สัตย์ซื่อวันสะบาโตพระเจ้าจะให้เขาขึ้นขี่บนที่สูง นี่เป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าไม่ใช่ผู้รับใช้พระเจ้าบังคับเป็นถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้าตอนนี้ด้วยต้องมารับการเสริมสร้างต้องมารับการเจิม นะคะเราสัตย์ซื่อส่วนของเราเราต้องมาด้วยความเชื่อด้วยนะคะถ้าเรามาด้วยความเชื่อความเชื่อนั่นแหละจะทำให้เราได้รับพระพร พระเจ้าเปิดเผยจากผ่านของประทานเพื่อที่จะเตรียมธรรมิกชนเพื่อที่จะ มีชีวิตที่มีความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อเราก็จะเคลื่อนต่อไปใน การดำเนินชีวิตของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเรานะคะ เพื่อเราจะรับใช้พระเจ้าเพื่อเราจะถูกเสริมสร้างถูกเตรียมชีวิตเพื่อเราจะรับใช้พระเจ้านะปลดปล่อยของประทาน นั้นคนมีความเชื่อคนที่มาโบสถ์มีพระพรมหาศาล ขอเรามีความเชื่อว่าเป็นบ้านของพระเจ้าบางคนเมื่อเขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเผชิญภัยเผชิญกับปัญหาอะไรมากมายขอให้เรามีความเชื่อว่าเรามีบ้านฝ่ายวิญญาณบางคนนะคะเข้ามานมัสการพระเจ้ากลับออกไปด้วยชีวิตใหม่ กลับออกไปด้วยกำลังใหม่กลับออกไปทำงานด้วยพลังมหาศาล ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเคลื่อนไปด้วยความเชื่อ เราต้องมารับถ้อยคำของพระเจ้าเราต้องมารับการเจิมเราต้องมารับการเสริมสร้างเรามารับเพื่อเราจะพัฒนาความเชื่อเสริมสร้างให้เราเป็นธรรมิกชนที่เข้มแข็งอย่างไม่ธรรมดาเติบโต ถ้าเราเป็นคนที่มีความเชื่อเรากำลังเคลื่อนไป ด้วยหัวใจที่มีความเชื่อด้วยหัวใจที่เชื่อฟังพระเจ้า หัวใจของพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อหัวใจของพระเจ้าต้องการให้เราได้รับพระพรได้รับสิ่งดีงามเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาฟังเข้ามารับเข้ามานมัสการเรากำลังให้หัวใจกับพระเจ้าเรากำลังต้องการให้พระเจ้าเจิมเราแล้วก็อวยพรเราต้องการที่จะให้พระเจ้าเนี่ยเสริมสร้างเราสำคัญนะคะหลายคนไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ก็เลยไม่เห็นคุณค่าว่างถึงมาหรืออาจจะไม่มีตารางเพื่อพระเจ้าเลยถ้าไม่สำคัญพระเจ้าคงไม่บอกให้เรามา พระคำของพระเจ้าบอกเราเรื่องอะไรเราต้องใส่ใจสนใจถ้าเราสนใจเรากำลังสนใจหัวใจของพระเจ้า และหัวใจของพระเจ้าต้องการให้เรากลับสู่สภาพดีทั้งกายทั้งใจทั้งฝ่ายวิญญาณป่วยมาพระเจ้าก็รักษาเจ็บใจมาพระเจ้าก็บำบัดมีปัญหาพระเจ้าก็คอยช่วยกู้ฉุดเรานะออกจากหลุมพรางกับดักของพยามาร เรากำลังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรามีความเชื่อที่มีพลังมีฤทธิ์เดชเราต้องเข้ามาหาพระเจ้าด้วยเราต้องมีท่าทีที่ถ่อมใจขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลายท่านนะคะที่เข้ามารับพระคำในผ่าน YouTube ผ่านช่องทีมข่าวดี นั้นอีกวิธีหนึ่งที่ท่านก็จะรับพระพรด้วยเราเปิดใจกับพระเจ้าที่ไม่เพียงด้านเดียวหลักการของพระเจ้าก็มีว่าอะไรที่เราควรจะเรียงลำดับที่1ที่2ที่3เราก็จะได้รับพระพรฉันเห็นหลายคนนะคะเมื่อเขานะต้องการเงินต้องการรวยหลายคนก็ทำงานหลายอย่างนะ1 2 3นะบริษัทนี้โตแล้วก็ยังขยายออกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขยายความเชื่อเราต้องเพิ่มพูนเราต้องมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพื่อเราจะได้ใจพระเจ้าได้หัวใจของพระเจ้าการที่เราตอบสนองการที่เราทำตามพระวจนะการที่เราเคลื่อนไปในความเชื่อคือการที่เรารักพระเจ้าการที่เรามีหัวใจที่เชื่อฟัง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าและในหนังสือยากอบบทที่3ข้อที่14ถึง16แต่ถ้าหากในใจของพวกท่านมีความขมขื่นและริษยาและมีความมักใหญ่ใฝ่สูงก็อย่าโอ้อวดและอย่าต่อต้านความจริงด้วยการโกหกข้อที่15ปัญญาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญาที่มาจากเบื้องบนแต่เป็นปัญญาฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็ฝ่ายผีปีศาจ ยากอบบทที่3ข้อที่16เพราะว่าที่ไหนมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูงที่นั่นก็มีความวุ่นวายและการทำชั่วทุกอย่าง ข้อที่17แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสุขการผ่อนหนักผ่อนเบาการยอมรับฟังการเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลดีต่างๆไม่มีการลำเอียงไม่มีการน่าซื่อใจคดข้อที่18เพราะพวกที่สร้างสันติซึ่งหว่านด้วยสันติก็จะได้รับผลคือความชอบธรรมเมื่อเรามาหาพระเจ้าเมื่อเรามีความเชื่อที่เข้มแข็งเราจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเราจะมีความเชื่อที่บริสุทธิ์เราจะไม่มีหัวใจที่ริษยา เราจะไม่มีหัวใจที่เต็มไปด้วยวิญญาณของโลกวิญญาณอิจฉาริษยาข่มขืนไม่อภัยโกรธเกลียดชิงชังลิทำชั่วไปเรื่อยๆนะคะเหมือนที่พูดนี่แหละเหมือนที่พระเจ้าพูดแหละไม่มักใหญ่ไฟสูงไม่เป็นคนวุ่นวายไม่ทำชั่วเมื่อเราเข้ามาบ้านของพระเจ้าเราจะรับการเสริมสร้างหัวใจของเราก็จะเป็นหัวใจที่นะคะสะอาดบริสุทธิ์พระเจ้าจะชำระเมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะเมื่อเราได้นมัสการเราก็จะมีวัฒนธรรมสวรรค์เราก็จะมีนะถ้อยคำของพระเจ้าที่จะนะคะชำระใจชำระวิญญาณของเรา เราจะถูกตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่รับพระคำเราอาจจะกลายเป็นคนที่เย่อหยิ่งมักใหญ่ไฟสูงเพราะว่าเราจะเป็นเหมือนโลกถ้าเรามาในคริสตจักรนะคะเรากำลังมาชำระใจชำระวิญญาณหัวใจของเราความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์จะไม่เป็นความเชื่อที่เต็มไปด้วยขยะฝ่ายวิญญาณเต็มไปด้วยการงานเนื้อหนัง นะคะ วันนี้เมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรนะคะพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรามีความเชื่อที่มีพลัง ความเชื่อที่มีพลังก็เป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์ใจ มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์พระเจ้าจะแยกบาปออกให้กับเรานะคะก่อนที่พระเจ้าจะรักษาเราพระเจ้าต้องการยกบาปให้กับเราถ้าเราไปดูสดุดี103นะคะฉันประทับใจคลิปหนึ่งของ YouTube ที่ส่งให้พี่น้องดูนักข่าวเอามาพูดบอกว่ามันมีด้วยเหรอแบบนี้ถ้ามีแบบนี้เราจะต้องมีโรงพยาบาลด้วยเหรอเราจะมีหมอหูด้วยเหรอ <laughs> มีอะไรหลายอย่างที่คนข้างนอกเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรามาต่อต้านหมอนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อใครที่เชื่อก็หายคนที่ไม่เชื่อในเรื่องการรักษาโรคพระเจ้าก็เตรียมหมอให้กับคุณพระเจ้ามีวิธีที่จะทำให้คนมีสุขภาพดี ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสุขภาพดีสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยการที่เราไปหาหมอไม่ใช่ว่าเราขาดความเชื่อ แต่เราฟังเสียงพระเจ้าพระเจ้าให้เราใช้วิธีไหนมีสองวิธีที่เราจะรับการรักษาโรค 1. วิธีฝ่ายวิญญาณก็คือใช้ความเชื่อเพียวๆ 2. เราใช้วิธีแบบธรรมชาตินะฮะก็คือมีหมอที่เขาเรียนมาพระเจ้าก็ใช้หมอเหมือนพระเจ้าใช้คนนี่แหละใช้ผู้รับใช้นี่แหละ เขาก็เป็นเครื่องมือของพระเจ้าด้วย อะไรก็แล้วแต่นะคะอะไรใครที่ช่วยให้เรามีสุขภาพดีเขากำลังอยู่ในวัตถุประสงค์ของพระเจ้าหมอเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเหมือนผู้รับใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือของพระเจ้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเราก็ไม่ได้แอนตี้นะ พระเจ้าให้สติปัญญาเราแยกแยะแล้วก็การที่เรามาหาพระเจ้าถ้าพระเจ้าให้เราหายโรคด้วยความเชื่อเราก็ทำสิ่งเหล่านั้นโดยความเชื่อ ไปหาหมอไม่หายก็มีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือใช้ความเชื่อไม่เห็นจะต้องสับสนอะไรแต่คนข้างนอกเขาอาจจะสับสนแต่อย่าให้คริสเตียนสับสนกันแล้วกันนะคะคือหัวใจของพระเจ้าพระเจ้าห่วงใยทั้งร่างกายเราด้วยทั้งจิตวิญญาณเราด้วยนะคะ เราต้องเข้าใจหัวใจของพระเจ้า เราต้องมีความเชื่อที่ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องและเป็นความเชื่อที่ถูกต้องพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยากให้คนมีสุขภาพดีอยากให้เราได้รับการรักษา ถ้าพระเจ้าบอกให้เราไปหาหมอก็ไปถ้าพระเจ้าบอกให้เรามาใช้ความเชื่อมาหาผู้รับใช้มาหาคนแห่งความเชื่อคนแห่งความเชื่อหรือของประทานของพระเจ้าถ้าเราไปอ่าน1โครินธ์บทที่12โอ้สุดยอดมาก นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานของประทานที่ผ่านความเชื่อของเรามีหลายของประทานของประทานในการรักษาโรคของประทานแห่งความเชื่อของประทานในการสังเกตฝ่ายวิญญาณโอ้สารพัดถ้าเรามีพระวิญญาณถ้าเรามีความเชื่อถ้าเราเป็นคนที่ใส่ใจสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณนะคะนี่แหละทำไมเราต้องมาโบสถ์เราต้องมารับพระคำของพระเจ้ารับการเสริมสร้างแล้วก็มาใช้ของประทานมาปลดปล่อยของประทานมารับการเจิมที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ของประทานกับเราเพื่อเราจะไปรับใช้นะคะเพื่อเราที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คน ปลดปล่อยของประทานปลดปล่อยความเชื่อเราต้องค้นหาตัวตนเมื่อเราเข้ามารับการเสริมสร้างผ่านคริสตจักรของพระเจ้าเราจะต้องรู้เกี่ยวข้องกับของประทานและเราก็จะใช้ของประทานของเราในการปฏิบัติทั้งนะพี่น้องในโบสถ์ทั้งคนมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า นะคะมีของดีในคริสตจักรมีสิ่งที่ดีอยู่ในพระคริสต์เราต้องรู้หัวใจของพระเจ้าเราก็ต้องถามพระเจ้าด้วยว่าเราควรจะไปหาหมอหรือจะไปรักษาแบบไหนแบบธรรมชาติแบบเหนือธรรมชาติ เลือกได้ ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยต่อต้านหมอพระเจ้าไม่เคยต่อต้านถ้าพระเจ้าต่อต้านพระเจ้าจะให้ สติปัญญากับหมอเหรอทำไมพระเจ้าให้เรารับประทานอาหารล่ะ นะทำไมไม่ให้พระเจ้ามาป้อนเราหรือว่าให้เราอิ่มทิพย์ล่ะทำไมเราต้องหาอยู่หากินล่ะพระเจ้าไม่ได้ต่อต้านสิ่งที่พระเจ้าสร้างนะคะพระเจ้าให้เราใช้สติปัญญาแยกแยะมีการรักษาทั้งมิติฝ่ายวิญญาณทั้งธรรมชาตินะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราไม่ถูกทำลายมันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเข้าใจในหัวใจของพระเจ้า เวลาหมดเวลาต้องขออำลาวันข้างหน้ามาต่ออีกข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเข้าใจแล้วก็เคลื่อนไปกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเมื่อเราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระวจนะเราจะเชื่อและทำตามเพื่อเราจะเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องและความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่มีพลังแล้วก็มีฤทธิ์เดชแล้วก็จะมีผลลัพธ์เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้าอวยพรพระวจนะอวยพรซึ่งกันและกันโดยพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนค่ะ
สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนและ